โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Frank TH นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงสกินนะครับ ส่วนผมแจกสกินไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ พอโหลดเสร็จมันจะอยู่ที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ ให้กดเข้าไปนะครับ ก็จะเจอไฟล์ตัวนี้นะครับ ให้ จะได้ไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ให้กดแตกไฟล์เป็นหนึ่งที แล้วก็กด Add Here นะครับ จากนั้นเราก็จะได้ไฟล์ตัวที่เราแตกมานะครับ จากนั้นก็กดไปนะครับ จะมี2ไฟล์ตัวนี้ ให้กดค้างเป็น1ไฟล์นะครับ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ กดคำว่า rename ไปเลยนะครับ ส่วนใครที่เล่นออนไลน์นั้นก็ต้องเปลี่ยนชื่อตัวละครที่เราเล่นอยู่นะครับ จากนั้นเสร็จแล้วก็ให้กดโอเคนะครับเหลืออีกไฟล์หนึ่งเราก็ต้องไปเปลี่ยนชื่อให้เหมือนกันนะครับ กดค้างไปแล้วก็กดคำว่า rename ไปนะครับ เปลี่ยนชื่อให้เหมือนกันนะครับ ถึงจะลงได้นะครับ ลบชื่อตัวเก่าทิ้งแล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ จากนั้นเสร็จก็กดโอเคไปนะครับ จากนั้นเราก็เข้ามาที่แอป GTA IMG2 นะครับ ให้กดเข้าไป Open ครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ Android นะครับ จากนั้นให้กดเข้าไปที่ Data นะครับ ไปลงมาครับ หาคำว่าไฟล์คอม Rockstar Game นะครับ กดเข้าไปที่ไฟล์นะครับ เลื่อนลงมาก็ txd ครับ กดไปที่ GTA 3 นะครับ แล้วก็กด Select นะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์ชื่อที่เราไปเปลี่ยนมาเมื่อกี้นี่นะครับ กดค้างไว้ที่ แล้วก็กด Replace ไปนะครับ กดกลับไปที่จุด2จุดไปนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่หน้าดาวน์โหลดไฟล์ของเรามานะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดไฟล์ที่เราแตกไปนะครับ อันแรกนะครับที่ใต้ DFF นะครับ กดแตกเข้าไป กด Select นะครับ จากนั้นให้เข้ามาที่แอป TXD2 นะครับ แล้วก็อย่างแรกก็คือมุมขวาล่างนะครับ กดเข้าไปนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ กดที่ไปครับ แล้วก็กดเลื่อนหาคำว่า Android นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ Data นะครับ จากนั้นก็เลื่อนหาคำว่าความ Rockstar Game นะครับ เลื่อนหาเนี่ยตัวนี้นะครับ เข้าไปไฟล์นะครับ txdb นะครับ กดเข้าไป แล้วก็ txd นะครับ เนี่ย แล้วก็กดติ๊กถูกไปนะครับ แล้วก็กด select มุมขวาล่างครับ จากนั้นกดบวกนะครับ แล้วก็กดอันที่2ไปนะครับ จากนั้นก็ให้เราไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ กดเข้าไปนะครับ ไฟล์ที่เราแตกนะครับ จะเจอไฟล์ตัวนี้ก็ติ๊กถูกไปนะครับ ตัวนี้นะครับ กดติ๊กถูกแล้วก็กด select มุมขวาล่างเหมือนเดิมครับ จากนั้นให้กดมาอันที่2นะครับ ติ๊กถูกแล้วก็กดโอเคไปนะครับ จากนั้นก็รอมันสักครู่นะครับ รอจนมันโหลดเสร็จนะครับ รอไปนะครับ พอโหลดเสร็จเราก็ให้กดโอเค แล้วก็สามารถเข้าเกมได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ